JK โนสวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โน ขอนำเสนอให้ท่านรับชมกับที่ดินที่เหมาะเก็บไว้เก็งกำไรนะคะ ซื้อเก็บไว้ได้ค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะ ปัจจุบันเป็นที่ดินสวนมะม่วงค่ะ เนื้อที่ขนาด 122 ตารางวานะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีตหน้ากว้าง 20 เมตร มีน้ำประปา มีไฟฟ้าด้วยนะคะ อยู่ที่ตำบลสนามชัย อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อยู่ใกล้กับ โรงเรียนบ้านกิโลแปดนะคะ เข้าจากถนน 340 ข้างวิทยาลัยพยาบาล 2 กิโลเมตรค่ะ ราคา 330,000 บาทนะคะทุกท่าน เป็นที่ดินสวนมะม่วงนะคะ ซึ่งสวนมะม่วงนี้ก็ มีต้นมะม่วงที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วด้วยนะคะ แอดมินใส่เบอร์ติดต่อไว้ให้ตรงใต้คลิปเลยนะคะ เผื่อท่านใดสนใจได้ทักไปคุยไปนัดชมแปลงจริงกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ